สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2568 กองบรรณาธิการมหานครข่าวมาทำคลิปการขุดค้นพบทางโบราณคดีนะครับ ซึ่ง โซเชียลเรียกว่าโนนพลล้าน นะครับ อยู่ที่ อำเภอเมือง จังหวัดนครราชสีมาหรือว่าโคราชบ้านเราเนี่ยนะครับ ก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณนะครับ Facebook ของ กรมประชาสัมพันธ์จังหวัดนครราชสีมานะฮะผมขออนุญาตนำข้อมูลแล้วก็ภาพมาใช้นะครับผม ซึ่งการขุดค้นพบของเขาเนี่ยนะครับ ก็ดำเนินการโดยนายวรรณพงศ์ปาระกะวงศ์ณอยุธยานะครับ ท่านเป็นนักโบราณคดีชำนาญการนะครับ อยู่ที่ สำนักศิลปากรที่ 10 นครราชสีมา โดยหลุมขุดดังกล่าวนี้ก็ พบโครงกระดูกมนุษย์โบราณนะฮะจำนวน 3 โครง แล้วก็ภาชนะดินเผาแบบพิมายดำนะครับ แล้วก็ คาดว่าน่าจะมีอายุย้อนไปตั้งแต่ ก่อนพศเนี่ยนะฮะเอาเป็นว่าพศ0ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งการขุดค้นพบมนุษย์โบราณในประเทศไทยในภาคอีสานหรือแม้กระทั่งเมืองกาญเนี่ยไม่ใช่สิ่งใหม่นะฮะเราพบเรื่องนี้มานานแล้วแล้วก็ คาดเดานะฮะหรือบางทีก็มีข้อมูลทางวิชาการระบุได้ชัดเจนนะฮะ โดยที่ภาคเหนือนะครับ ที่ เลดี้ถ้ำลอดเนี่ยก็อายุประมาณเกือบหมื่นปีนะครับ ซึ่งวันนี้กองบรรณาธิการมหานครข่าวก็จะ พูดคร่าวๆกว้างๆนะครับ ซึ่งเป็นวิวัฒนาการของโลกเราเนี่ย นะครับเอาเป็นว่าที่ประเทศไทยก็แล้วกันนะเดี๋ยวจะกว้างไป ก็ยุคประมาณหมื่นปีนี่ก็เรียกว่ามนุษย์ถ้ำ นะครับ จากนั้น เมื่อ หมื่นปีที่แล้วเนี่ยก็ ลดลงมาเรื่อยๆนะประมาณ ที่ 5,000 ปี ก็จะออกจากถ้ำในถ้ำนี้อาจจะคับแคบไปแล้วหรือว่ามีโรคระบาดนะครับก็เลย ออกมาเป็นมนุษย์ทุ่งนะครับอยู่กลางทุ่งอยู่กลางนานะครับ ไม่ได้อยู่ในถ้ำเหมือนเดิมแล้ว จากนั้น ย้อนกลับมาอีกนะครับจากหมื่นเหลือ 5,000 ปีเหลือ 2,000 ปีเหลือ ในรอบ 2,000 ปีเนี่ยมนุษย์เริ่มเข้าสู่ยุคท่านะครับหรือว่า ท่าหรือเทรดเนี่ยนะการค้าขายเราจะเห็นว่ามีสินค้าแลกเปลี่ยนนะครับอย่างเช่นกลองมโหระทึกเนี่ย นะครับซึ่งเขาคงไม่ให้ฟรีๆหรอกมันจะต้องมีการแลกเปลี่ยนกันนั่นแหละนะครับบางทีเราก็เห็น สินค้านะครับจาก ทะเลนะครับไม่ว่าจะเป็นหอยหรืออะไรต่างๆเนี่ยก็มาอยู่ในพื้นดินนะครับซึ่งตอนนี้ จากถ้ำ สู่ทุ่งกลายเป็นมนุษย์ท่านะครับซึ่งในขณะนี้ ผมก็คิดว่าสังคมโลกนะฮะก็อยู่ในยุคของท่าหรือเทรดท่านี้ก็คือว่าท่าเรือท่าการค้านะฮะถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็คือ trade หรือการค้าเนี่ยการค้าโลกเนี่ยนะครับ แล้วก็ในปัจจุบันเนี่ยเราก็อยู่คู่ขนานกับ มนุษย์ tech นะฮะ tech นี้ก็คือเทคโนโลยีเนี่ยแหละ เอาง่ายๆนะเทคโนโลยีก็เริ่มจาก สมัยปฏิวัติอุตสาหกรรมนะจนถึงปัจจุบันเนี่ยแล้วก็เทคโนโลยีเราก็ก้าวไกลไปเรื่อยๆ ซึ่งตอนนี้เรากำลังสู่เทคโนโลยีอวกาศนะครับเอาไว้กว้างๆก่อนนะครับ ซึ่งแต่ละภูมิภาคความเป็นมนุษย์ถ้ำมนุษย์ทุ่ง มาสู่มนุษย์ท่าแล้วก็มนุษย์เทคเนี่ยมันอาจจะ คาดเคลื่อนไม่เท่ากันนะ บางที่ก็เข้าไวกว่าบางที่ก็เข้าช้ากว่า ซึ่งการค้นพบโครงกระดูกที่ภาคอีสานเนี่ยก็ ผมมองว่ามันเป็นรอยเชื่อมต่อของมนุษย์ทุ่งกับการเข้าสู่มนุษย์ท่าหรือการค้าขายนะ ก็แน่นอนแหละก็หลายพันปีย้อนไปแต่ว่ามูลเหตุใดละทุ่งตรง แถวแถวภาคอีสานแถวแถวโคราช นะ ทำไมจึงมีการค้นพบแหล่ง ที่อยู่อาศัยของคนโบราณเป็นจำนวนมาก ซึ่งแหล่งโบราณคดีนะต่างๆที่ค้นพบในรุ่นราวคราวเดียวกับที่ โนนพลล้านเนี่ยนะไม่ว่าที่จะเป็นโนนวัด หรืออะไรก็ต่างๆเนี่ยหนีไม่พ้นเรื่องอารยธรรมลุ่มน้ำ นะครับลุ่มน้ำมูลนี่เองนะครับ ซึ่งลุ่มน้ำมูลนี่ก็ไหลจากอีสานกันแล้วกันเนาะอีสานตอนในก็ไปที่อุบลเพื่อไปบรรจบกับแม่น้ำโขงนะครับตรงผาแต้ม นะครับซึ่งตรงนั้นก็มีแหล่งอารยธรรมภาพเขียนโบราณนะในยุคมนุษย์ถ้ำเลยล่ะ นะผมว่าเป็นหมื่นปีเลยนะตรงผาแต้มเนี่ยนะจากนั้นเขาก็ในมุมของผมนะเขาคงจะ ขึ้นจากปลายแม่น้ำมูลที่ไปบรรจบกับแม่น้ำโขงอ่ะนะค่อยๆเข้ามาใน พื้นที่ในดินแดนในดินเนี่ย มากขึ้นก็คือมาที่โคราชเนี่ยแหละนะครับ จากนั้นก็เริ่มใช้ชีวิตแบบมนุษย์ทุ่ง นะหากินในทุ่งปลูกจะรวมไปถึงหา ปลาเนี่ยนะอยู่ในน้ำเนี่ยนะแล้วก็จะรวมไปถึงการ ปลูกข้าวเลยแหละ นะวิวัฒนาการของข้าวจากในทุ่งเนี่ยนะ และรวมไปถึงการทำเกลือนะ เกลือกับการ ใช้เกลือในการหมักปลานะครับ ซึ่งสรุปง่ายๆคือปลาร้าเนี่ยนะครับ นะปลาร้าโบราณเนี่ยนะครับ ซึ่ง แหล่งโบราณคดีนะฮะโนนพลล้านเนี่ยถ้าดูจาก Google Map ก็ห่างแม่น้ำมูลประมาณ10กว่ากิโลนะครับและที่สำคัญก็คือ ในบริเวณตัวเมืองของโคราชเนี่ยก็มีลำน้ำสาขาเยอะแยะมากเลยนะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่แปลกเลยนะฮะที่จะมีชุมชนโบราณ นะที่ตั้งอยู่เพราะว่าน้ำเป็นสิ่งสำคัญ จากนั้นมนุษย์ทุ่งของเรานะฮะก็มีความมั่นคงทางอาหารนะครับมีความเจริญก็จะนำพาไปสู่การพัฒนาบ้านเมืองไม่แปลกหรอกครับที่เมื่อเขามีเงินมากขึ้นมีกำลังมากขึ้นมีพรรคพวกมากขึ้นนะครับเขาก็จะสามารถก่อร่างสร้างอาณาจักรนะที่เรียกว่าเมืองพิมายนั่นแหละครับก็จะมี skill จาก ของเขาเองนะมีอาหารจากของเขาเองแล้วก็การเริ่มตอบรับนะฮะ วัฒนธรรมทางศาสนาก็แล้วกัน ผมรวบรัดเลยนะครับ มนุษย์ที่อยู่ตรงเนี้ยหนึ่งก็คือผีนะศาสนาผีจากนั้นก็เริ่มรับศาสนาพราหมณ์ศาสนาพุทธซึ่งมาพร้อมๆกันนะซึ่งพอเปลี่ยนจากศาสนาผีซึ่งตอนนั้นน่าจะเรียกว่าเป็นหัวหน้าเผ่าอะไรทำนองนั้นนะเริ่มมาสู่รับศาสนาพราหมณ์เนี่ยก็จะต้องมีการ ก็เรียกอะไร พิเศษนะพิเศษ โดยการยกนะฮะ สถาปนาให้เป็นกษัตริย์นะครับก็จากศาสนาพราหมณ์นี่แหละ ซึ่งผมมองว่าการปฏิรูปหรือว่าก้าวกระโดดของวัฒนธรรมในย่านนี้นะฮะก็คือพอเริ่มเปลี่ยนจาก ศาสนาผีมาเป็นศาสนาพราหมณ์หรือว่าศาสนาพุทธเนี่ยก็เริ่มมีโครงสร้างทางการปกครองแบบราชาราชินีกษัตริย์นะแล้วก็เริ่มพัฒนาไปสู่ สังคมที่มีศิลปะวัฒนธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็พัฒนาไปสู่การค้านะมีการส่งทูตนะไปเจรจาค้าขายกับเมืองจีน ซึ่งวัฒนธรรมร่วมในภูมิภาคนี้ผมขอใช้คำว่าวัฒนธรรมร่วมนะไม่ได้ระบุพื้นที่ว่าอยู่ตรงไหนพิกัดไหนนะแต่วัฒนธรรมร่วมนี้ก็อยู่ในภูมิภาคนี้นะครับซึ่งก็ มีการวิวัฒนาการกันขึ้นมาเรื่อยๆนะจนปัจจุบันนี้นะที่ว่าไว้ก็คือมนุษย์อยู่ใน เทรดการค้านะแล้วก็อยู่ในยุคมนุษย์เทคซึ่ง น่าจับตาว่าภูมิภาคนี้ประเทศไหนนะจะนำพาไปสู่นวัตกรรมเทคซึ่งปัจจุบันนะในขณะนี้เขากำลังสนใจในเรื่องของเทคโนโลยีอวกาศนะครับซึ่งเราลองมาดูซิว่าเทคโนโลยีอวกาศเนี่ยจะถูก ภูมิภาคนะหรือ กลุ่มคนตรงพิกัดไหนพัฒนาได้ไวและรวดเร็วกว่ากันนะครับวันนี้ขอขอบคุณการติดตามรับชมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับขอบคุณครับ